ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยค่ะทุกคนว่าเขาจะได้ไปถ่ายแบบแฟชั่นนะคะ ในแคมเปญ Pride Month นะคะ ที่ทาง BeautyVII จัดขึ้นค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ครั้งนี้นะคะ ก็คือกว่าจะมาเป็นตัวเองในวันนี้นะคะ ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายจริง วันนี้ก็จะเตรียมผิวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไปแต่งหน้าที่งานนะคะ แล้วก็ทำผมที่งานด้วย กว่าจะกล้านะคะ ทุกคนก็ เราก็ต้องผ่านการไม่กล้ามาก่อน กว่าจะมั่นใจขนาดนี้นะคะ ก็ต้องผ่านการไม่มั่นใจมากๆมาก่อนเหมือนกันค่ะ และพลังบวกของเขานะคะ ก็มาจากทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปที่เข้ามาแบบคอมเมนต์นะคะว่าเราทำช่องมา สามสี่ ปีแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าไม่มีทุกๆคนในวันนี้ก็จะไม่มีพัดที่นั่งแต่งหน้าให้ทุกคนดูจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้นะคะ นั่นก็คือทุกๆแบรนด์เลยนะคะ ที่เข้ามาแบบเข้ามาจ้างงานเข้ามาพูดคุยเข้ามาให้โอกาสนะคะถือว่าก็เป็นส่วนสำคัญมากๆอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้เราแบบมีเราในทุกวันนี้ เดี๋ยวมาทายกันนะคะ ทุกคนว่าเราจะใส่ชุดไหนไปนะคะ เดี๋ยวเฉลยรูปท้ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะมัดรวมจบตั้งแต่งานเริ่มจนจบงานเลยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ก็คือชุดที่หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวภาพรวมแบบถ้าแต่งหน้าทำผมแล้วก็น่าจะโอเค ก็จะเป็น feel รองเท้าแดงกับถุงเท้าลูกไม้นะคะ เป็น feel แซบ feel light ทุกคนแซบไปหรือเปล่าเนี่ย คือมันแหวกเยอะมาก แล้วก็เป็นบูทส้นสูงนะคะ สีดำเนาะมันเข้ากับเรานะสีดำอะ คือพอได้ลองชุดแล้วใช่ปะทุกคน เราก็จะรู้เลยว่าเราต้องใส่ชุดไหน
ตอนนี้ก็เดินทางมาที่งานแล้วนะคะ ภายในงานก็จะมีบุฟเฟ่ต์เลี้ยงด้วยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็เตรียมตัวแต่งหน้านะคะ
ก็จะใช้เป็นเครื่องสำอางจาก Giorgio Armani นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าวันนี้คือเนียนกริบมากนะคะ แล้วก็มีภาพเบื้องหลังมาให้ดูกันด้วยนะคะ บอกเลยว่าภาพสวยมาก
ก็เริ่มแต่งแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แต่งกับพี่ตาลนะคะ วันนี้เราก็จะกบรอยกันด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าหน้าเราก็เป็นคนที่แต่งหน้ายากเหมือนกันค่ะทุกคนก็จะกบได้นะคะ แต่ว่างานที่ออกมาคือสวยมาก
แต่งหน้ากับพี่ตาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำผมกันค่ะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนชุดกันนะคะถ่ายรูปกุ๊บกิ๊บกับคุณเบิร์ตนะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็มาถ่ายรูปตัวเองหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปอีกแบบหนึ่งนะคะ
วันนี้ภาพที่ได้ออกมาก็คือสวยมากแล้วคือถ่ายหลายมุมมากๆค่ะทุกคน รูปที่ได้ก็คือประมาณนี้เลยคือสวยมากๆค่ะ ภายในงานก็คือบรรยากาศโคตรจะคึกคักสนุกมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆในเครือนะคะ ที่แบบเอามาวางโชว์กันเซตเราวันนี้ก็คือดุดันคือนิดถูกแล้วที่ใส่สีดำมาค่ะทุกคน คือโคตรจะกลมกลืนค่ะทุกคน แล้วชุดแต่ละคนนะคะ ก็คือเตรียมกันมาเองโดยที่แบบไม่ได้นัดหมายกันเลยค่ะ คือเลิศมากคือแบบอุ๊ย เหมือนนัดกันมา <laughs> คือชอบมากอะไรแบบนี้นะคะ สนุกมากๆเลย ได้ทำคอนเทนต์ได้พบปะเพื่อนใหม่นะคะ ได้เจอพี่เกลนะคะ แล้วก็ได้เจอน้องแคทก็คือน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ได้ทำคอนเทนต์กับพิมพ์แป้งนะคะ ก็คือโคตรจะน่ารัก ขอบคุณทาง BeautyVII นะคะ ที่จัดแคมเปญที่สนุกแบบนี้นะคะ คือชอบแล้วก็อยากมาอีกเลยค่ะ